บ่อบาดาลโซดา แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองไทย จังหวัดกาญจนบุรีเตรียมพัฒนาบ่อน้ำบาดาลโซดา ในตำบลห้วยกระเจาให้กลายเป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ หลังอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลออกมายืนยันว่าน้ำบาดาลที่ค้นพบมีปริมาณของไบคาร์บอเนตสูงทำให้มีรสชาติเหมือนโซดา คุณภาพของน้ำเทียบเท่ากับบ่อน้ำแร่จากต่างประเทศ ประชาชนสามารถดื่มได้ และปริมาณน้ำที่อยู่ใต้ดินมีมากกว่า ห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร และหลังจากที่ข่าวนี้เริ่มแพร่ออกไปทำให้มีผู้คนสนใจเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมากทำให้พ่อค้าแม่ค้ามาตั้งโต๊ะขายอาหารขายน้ำสร้างความคึกคักกันเป็นอย่างมาก ซึ่งในตอนนี้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้นำชุดกรองน้ำมาติดตั้งในพื้นที่ เพื่อทำการปรับปรุงน้ำก่อนให้ประชาชนได้ทดลองชิม คาดว่าจะใช้เวลาติดตั้งโดยประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ หลังจากนั้นประชาชนที่เข้ามาเที่ยวชม จะสามารถทดลองชิมน้ำบาดาลโซดาได้ ในส่วนของการพัฒนาเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างสมบูรณ์แบบนั้น จะต้องมาพูดคุยตกลงกันในเรื่องของการบริหารจัดการในเชิงพื้นที่ว่าจะพัฒนาในรูปแบบไหน เพราะกรมน้ำบาดาลมีหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งเป็นหลัก เรื่องของการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวจึงเป็นหน้าที่ของหน่วยงานอื่น ที่ต้องมีการสำรวจพื้นที่โดยรอบเพื่อหาข้อสรุปในเรื่องนี้กันต่อไป ขอบคุณข้อมูลจากผู้จัดการออนไลน์
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ